สวัสดีครับผมคีระนะครับกลับมากันอีกครั้งนะครับ part ที่2นะครับก็ ครั้งที่แล้วนะครับก็ไปลุยแพนกวินโอ้ยลำบากยากเย็นเหลือเกินนะครับ ครั้งนี้ก็เราก็รู้แล้วว่า มันจะมีเกาะขาให้เลยนะครับก็ส่วน ตอนที่จะเล่นตอนนี้นะฮะก็คงไปเอาเกาะหัวนะครับเดี๋ยวคงไล่เลยนะครับ ก็ระดับความ ยากนะครับตัวนี้ง่ายนะครับเนี่ยนะครับโนวิดนะครับ ไม่รู้จะโนวิดจริงๆหรือเปล่านะครับ มีก่อหัวมีหัวใจมีถังครบเลยครับเรา ไปลุยสตอมอีเกิลกันเลยเดี๋ยวไปแล้วครับ ดูซินะครับว่ามันจะมีอะไรลำบากยากเย็นหรือไม่ ลองตามดูนะครับ ก็ โอเค แล้วมาไกลอย่างนี้เลยได้นะ เฮ้ยเอ้ากดสไลด์ <laughs> สไลด์ไม่ติด จริงๆไม่ได้สไลด์ไม่ติดหรอกผมนึกว่าไม่ต้องสไลด์ก็ถึง มีอะไรต้องสไลด์ละ มาถึงก็โชว์ตายเลย โอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ย โทษโทษโทษ อุ้ย อุ้ย โอ้ย โทษโทษโทษ จะถึงอีกแล้วนะครับ ก็แปล เหมือนเดิม อ้าวขึ้นไม่ได้ ผมจะตก โอ้ยโอ้ย เฮ้อโห <laughs> มันเล่นลุมอย่างนี้กันเลยนะครับ มามามา อืม อืม ได้ละ อ้าวอ๋อมีพลังให้ให้ช่วย โอ้ย เราต้องไปเอาชิปก่อนนะครับ หนึ่งสองฮึบ ฮึบเรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะครับ เพิ่มมา1ขีดนะครับ <laughs> จาก2แล้วมันเพิ่มมาแค่1ขีดเองครับ โอ้ตายตายตาย ไม่มีแล้ว ต้องระวังหน่อยละ โอ้ยโอ้ยสะดุ้งเลย อ้าวขึ้นไม่ได้ โอ้ยอ๋อมีพลังนะเขายังชั่วนะครับ ตายละ เสียงสไลด์ เฮ้ย อ๋อ อ๋อไปไม่ได้ อ๋อ เฮ้ยหรือว่าอ๋อต้องอย่างนี้นะครับ แหมงงตั้งนาน อ๋อบังคับให้เอาถังอีนะครับ ก็แน่นอนก็ต้องเอาก่อนละ รู้สึกจะสำคัญมาก นั่นแล้วครับถังอีถังที่หนึ่ง กับชิป เอ๊ะเมื่อกี้ยังไม่มีตัวนี้เลยเนี่ยโอ๊ย ต่อ เหลือ2ขีดนี่ก็เสียวดีนะครับ จะทำให้เราเล่นไม่พลาดได้ อย่าบอกนะ เราต้องลงไปข้างล่าง ลงไปไงเนี่ย โอเคนะครับ ของนี้มันต้องเสี่ยงนะครับ เฮ้ยจะโอ้ย อยากได้พลัง มีทางยังวะ เฮ้ยสไลด์ไม่ติด โอ้โหสไลด์ไม่ติดนี่ร่วงยาวเลย <laughs> ไม่กล้าลงเร็ว ฮ่านะครับ โอ้ยยากลำบากเหลือเกินนะครับ เจอเกาะหัวนะครับ กับ2ขีดนะครับ ลุ้นต่อไปนะครับ อ๋อมีเกาะหัวแล้วหัวแข็งขึ้น ถ้าเกิดทำลายหมดเขาบอกว่าถ้วยมันจะเด้งนะครับ ไม่จริงครับผมรอเล่น อะไร ยังไง เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้แอมผมเหรอ เจอแล้ว เดี๋ยวก่อนนะเราต้องเริ่มจากตรงไหนเนี่ยอย่าบอกนะ อ๋อเริ่มตรงไหนเริ่มตรงไหน โอเคเขายังช่วยหน่อยนะครับ ขึ้นไม่ถึง โอ้โห นะ รู้สึกข้างล่างอันตรายอ่ะไม่อันตรายนะ แต่ไปไม่ได้ถึงไม่อันตรายก็เถอะ โอ้ย เดี๋ยวแล้ว เอ้ยโอ้โห โอ้โห ยากยากยาก จำได้ว่าเราต้องเดินง่ายๆออกไปโอ้โหเดินลำบากลำบาก ไม่ตายเถอะ โอเค ตายไม่ถึง เป็นตัวที่น่ารำคาญมากนะครับเนี่ย เราใช้ให้พร้อมนะครับ เราใช้ให้พร้อมนะครับไม่งั้น <laughs> มีตก ถึงบอสยัง เฮ้ย นะครับบอสแล้ว ไม่เป็นไรบอสน่าจะง่ายเหมือนว่านะครับเพราะดูไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่3 ขีดไม่เป็นไรยังได้ checkpoint ก็ยังดี มาเลยต้องอิงเกิล หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งคือ เมียน้อยโลก เอ๊ะหรือยังไงวะ นะครับ <laughs> เดี๋ยวอะไรนะครับเนี่ยข้างล่าง บอกว่าคงไม่ใช่อย่างที่ผมคิดนะครับมันแหลมๆด้วยเฮ้ย เฮ้ย ใช่ครับมันคือหนามครับ ตกไปแล้วครับ ยิง ยิงธรรมดาก็แต่ก็โอเคนะมันท้าทายดีแต่พื้นที่เดินมันน้อยไปหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ยไม่น่าเชื่อว่าเขาจะพัดอีก เราก็อยากย้ายไปตรงโน้นที่กว้างๆหน่อย มา มามามา เออเฮ้ยชุบ อ่า อ่าฮะ โอ้ย อ่า อ่า ชุบ โอ้ย เฮ้ยโอ้ย ชนะครับเฮ้ยโด พลาดท่าโอ้ สไลด์ไม่ติด พลาดจริง โอ้ ทั้งสั่นทั้งอะไร <laughs> เสืออย่างจริงโอ้เมื่อกี้กำลังไปได้สวยแล้วครับมันเหลือตัวสุดท้ายครับผมใจร้อนไปหน่อย อุ้ย อ่าครับเรียบร้อยนะครับโอ้ตาเมื่อกี้นี่พลาดจริงๆครับผมรวนมาก โอ้ตอนนี้ โล่งอกหน่อย นะครับ เดี๋ยว part ที่3นะครับคงไปเอาเราไปก่อหัวแล้ว ก็เดี๋ยวต้องเลือกก่อนว่าไปเอาเกาะตัวหรือเอาเกาะเปิดดีนะครับแต่สำหรับดูระดับความยากแล้วผมคงต้องไปเอาเกาะตัวก่อนนะครับ คงต้องไปลุยกับด่านนี้นะครับเนี่ยนี่นะครับ นี่เกาะตัวอยู่กับด่านนี้นะครับ เช็คก่อนนะครับ นี่นะครับมีหัวใจครับ กับเกาะตัวนะครับ ส่วนตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตรงนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับด่านนี้ โนวิด กับไอ้นี่ยากมาก นะเอาอันนี้แหละเดี๋ยวอันนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวตาหน้านะครับ เดี๋ยวลองมาตามได้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย